ใน ครั้งนี้
ครับสำหรับ การมาร่วมงานครั้งนี้เป็นการ จัดงานของ World Tourism เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งของโลกนะครับซึ่ง ทุกปีนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มาจัด และในปีนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ยก็มีนโยบายที่จะ เอากีฬากับการท่องเที่ยวเนี่ยเข้า มาประสานงานกัน โดยถ้า มาเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้ก็จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬารายการนี้นะครับซึ่ง ปกติแล้วนักท่องเที่ยวเขาจะถามว่าเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยก็จะมีรายการกีฬาอะไรบ้างที่จะให้เขาเข้าร่วมได้ไม่ใช่ชมอย่างเดียวนะเข้าร่วมเลยเช่นการวิ่งมาราธอนมินิมาราธอนเช่นขอนแก่นมาราธอนอย่างเงี้ยพอเขามาเที่ยวในช่วงเดือนมกราเขาก็สามารถที่จะเดินทางไปที่ขอนแก่นเข้าร่วมการวิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะได้เห็นวัฒนธรรมได้ชมบ้านชมเมืองของแถวภาคอีสาน หลังจากนั้นเขาก็สามารถที่จะพาครอบครัวของเขาไปที่เมืองที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยานะครับนั่นก็หมายความว่าเขาได้ทั้งมาเที่ยวในสิ่งที่เขาต้องการเขาได้มาร่วมมาออกกำลังกายในสิ่งที่เขาชอบ ได้ทั้ง 2-3 อย่าง นะครับสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาอยู่เมืองไทยไม่ต่ำกว่า 5-7 วันนั่นหมายความว่าเราสามารถดึงนักท่องเที่ยวโดยใช้กีฬาเข้ามาเป็นสื่ออย่างหนึ่งเพื่อเอื้อการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวเพื่อกีฬาจึงเกิด เป็น กิจกรรมอันหนึ่งก็คือ Sport Tourism ซึ่งท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าอยากให้เกิดขึ้นเพราะขณะนี้ประเทศในเอเชียของเราได้นำ Sport Tourism เข้ามาเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่จะมาร่วมกับการท่องเที่ยวด้วยวันนี้เรามาร่วมก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในการจัดงานเรื่องการท่องเที่ยวก็เลยเอากีฬาเข้ามาด้วยเอากิจกรรมต่างๆโดยวันนี้เราจะมีการ สาธิตมวยโบราณของเราและการมีการคลินิก เกี่ยวกับมวยไทยของเรานะครับซึ่งแต่ละประเทศก็เอาศิลปะวัฒนธรรมโบราณของตัวเองเข้ามาแสดง โดยเฉพาะทางเอเชียของเรานะครับที่มีบูธที่ใหญ่โตวันนี้เมืองไทยก็จัดบูธที่ใหญ่ถือว่าใหญ่ที่สุดเลยในฮอลล์นี้นะครับฮอลล์ที่26ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้เผยแพร่กีฬา ที่เอื้อต่อการท่องเที่ยวนะครับ
พอใจไหมคะกับภาพรวมที่เกิดขึ้น
วันนี้ภาพรวมโอ้อลังการไม่ใช่พอใจอย่างเดียวมันอลังการมันยิ่งใหญ่รู้ว่าโหการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน ซึ่งโดยเฉพาะได้ไม่เห็นของประเทศต่างๆและของเราด้วยนั่นเป็นความตั้งใจแล้วพวกพี่ๆเขาก็ทำอย่างนี้แทบทุกปีเขามีการจัดทุกปีและก็ดีใจ ที่ได้เอากีฬาเข้ามา ประสานงานกับการท่องเที่ยวเรามาเอื้อต่อการท่องเที่ยวนะครับก็เป็นเรื่องดี นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับพอใจ ในงานครั้งนี้นะครับ